ช้าเออ ใครมาซุปเปอร์ เอ้ยใครนั่งรถเข็น ใครนั่งรถเข็นโอ้โห นั่งครั้งแรกเลยใช่ไหมคะแบบนี้ค่ะ ไปหาพ่อๆกัน เซอร์ไพรส์พ่อๆกัน เอ้ยดูสิมีอะไรเต็มเลยอะไรชาดู เอ้ย เอ้ย <laughs> บายบายทุกคนเหรอคะ บายบายทุกคน อืม อืม เอ้ย เอ้ย เอ้ยไหน เอ้ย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  อะไรคะ อุ้ยอ่า อืม ไหน เฮ้ยเอาอะไรคะเอาหมูเหรอลูก <laughs> นั่นเนื้อสัตว์ค่ะ ไหน <laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ <laughs> เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ๊ะ สนุกเต้น อะไรคะไปไหนคะ ไปไหนคะ เอ้ยสนุกมาก สนุกมากนาตาชาสนุกมากไม่เอาลูก <laughs> หันมาทางนี้ หันมาทางนี้
น่ารักจังเลย
เต้น
เอาใหม่ อ่า คิดคิดแต่ยัง คิดขอบคุณย่างพามาเที่ยวเนี่ย
เต้นเต้นสนุกโอ้โหเต้นเต้นโอ้โหสนุกมาก อ๋อได้ยินเพลงเขา โอ้โห สนุกสนุกสนุก โอ้ปะเขียนนะเขียนนะเขียนนะโอ้
Are you dancing?
Yeah.
Are you dancing? <laughs> Oh my gosh, she's so beautiful.
Thank you. ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน งง
So cute, my love. You very cute.
อุ้ย อุ้ย
Oh, she's beautiful.
Thank you so much.
Are you beautiful or what?
จุ๋ย
You are? Peekaboo. Oh my gosh, she's so cute. Look at the shoe.
<laughs> Bye bye, say bye bye นะจ๊ะ bye bye.
Bye. Ciao.